สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนจ้ะ สิมาเฮ็ดกับข้าวพี่น้องตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับปิ้งไก่เซโน มาเฮ็ดให้ลุงกินลุงดีเพิ่นมาทาสี เสาเฮือนให้ นัว
แม่อีแม่ใส่หยัง ใส่นัวบ่
น้ำตาล
น้ำตาล ต่อไปก็ตำพี่น้อง ตำบักหุ่งแม่อ้นและสิเฮ็ดให้ลุงลี่กินจ้า บัดนี้แม่อ้นเราก็สิซอยหมักเล่นใส่เลยจ้าพี่น้อง ซอยตำบักหุ่งก็ต้องมีหมักเล่นแม่นบ่แม่
แม่นแล้วลูก มีดก็คือบ่อยากเข้าเลย
มีดนี่ เดี๋ยวเราเอาอันใหม่ค่ะ อันนี้
เออเอามา
ใช้เข่าอยู่บ่แม่
เข้าแล้ว เอ้ามักนาวก็เป็นอันนี้นะ
อีแม่ เอา อีแม่บ่แซ่บบ่
ฮะ
บัดนี้แม่อ้นเราก็สิใส่ปลาแดกหมดขวดเลยติแม่
เปิดขวดเลยลูก
เพราะว่ามันก็สิเบิดแม่เราก็เลยใส่เบิดขวดเลย ต่อไปก็ใส่น้ำปลา ขาดน้ำปลาบ่ได้ตำบักหุ่งมันก็สิบ่แซ่บ
เอาโตกมาหุงมาให้แม่
บัดนี้แม่อ้นเราก็สิใส่หมักหุ่งลงไปด้วยจ้า ใส่หมักหุ่งลงไปตำหมักหุ่งก็ต้องมีหมักหุ่งพี่น้อง คันบ่มีหมักหุ่งแล้วสิเป็นตำหมักหุ่งได้จั่งใด
แนวนั้นบ่ลูก
โดย
จับโคกให้แม่หน่อย แล้วลองชิม
แล้วแหละ <laughs> อีแม่หาซิม
<laughs>
แม่ลองซิมมึงดู ว่าสิแซ่บบ่ คันแซ่บแต่ว่าแซ่บโลดยกโป้ให้พี่น้องเบิ่งเลย
เอายกโป้ให้พี่น้องเบิ่ง
แซ่บบ่
เออแซ่บอยู่ลูก
<laughs> บัดนี้แม่อ้นเราก็สิตักใส่จานเลยจ้าพี่น้อง
แล้วล่ะพี่น้องอันนี้ก็ปิ้งไก่พี่น้อง ตำบักหุ่งกินกับปิ้งไก่ โอ้ยผ้าซับก็ได้จะแม่นเนาะ ปิดซะก่อน เรียบร้อยเลยพี่น้องตำหุ่งกับปิ้งไก่ อันนี้สิเอิ้น เอาภาพกับ ลุงลี่กิน
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อกะหน้าค่ะเพิ่นกินอยู่พุ่นไม่ได้มากินอยู่พี่
มันก็จะสิ
กินอยู่เฮือนเฒ่าๆวันพุ่นไม่ได้มากินอยู่นี่ซี่มือตำหุ่ง เผ็ดเค็มจางจังใด
อืม อืม พอดีแซ่บ
แซ่บอยู่บ่ หุ่นนะ เอาไปเถอะ
แซ่บพี่น้องเลย
ลืมสบายดีสบายดีพี่น้องทุกคน
บัวกระทาก็ได้สองสาม
สีสติ๊กมือเอง
สามภาษี
ล่างด้วยพี่น้อง แต่มันบ่ค่อยออก
ผมเพิ่จัก ไปบ่
ทีนี้
ลุงเอ้ยกินบะปิ้งไก่นี่ลูก ลุง กินข้าวลูก มันกินข้าวได้นะก็ได้มันไปเล่น มาเอาปิ้งไก่มามา เอาในลูกค้ามันนี่ เอาข้าวน้ำ
ล่างออกอยู่
ไป ทองได้สะ
ติดไว้หลายเลย
ทองได้สะทองได้กินบะทอง
ติดหลายผม
แม่ให้เรากินเลย
สีหน่อย
ฮะ
ให้เรากินเลย
ให้ไปกินโลด
เนาะ
เอิญมาได้ไหมแหละเอิญทองมากินไว้ปิ้งไก่ว่าสิ
เดี๋ยว เขาเอาไปให้เองนะ
ต้องไปหาขา
ข้าวไก่ ข้าวไก่แล้วก็เข่าให้ท้องน้ำ เข่าให้ท้อง
ทองทองขาใหญ่เนี่ยกว่า น้ำทองตัวใหญ่นะ
ดู นั่นดู
อืม
เข้าโตดไปทางไหน เพิ่นมาเล่น
เป็น ใส่ที่ใจ
ไปหาเห็ด มีป่าอยู่แถวน่ะ เห็นป่า
หลายสบาย
เห็นมีแต่เฮือนคนบ่เห็นป่า ทางหลังคุณบอกทางหลังหมู่บ้านคุณบอก
บ้านเขา
บ่ดีไปทาง
พัง
อะไรนะทางราศีสอง บ่ทันเนาะ ไปการ สูงเขา ไปเจ้า
เอาไปก้านเอาเลยเนาะ จะไปเช่าไปแล้วก็บ่เห็นเนาะเห็นอยู่ดอกตัวมันขึ้นใหม่แล้ว ตัวเขาบ่เห็นน่ะเลย ตัวเขากาย
ป่าใหญ่เนี่ย ป่าในบ้านเขานะ
เฮ็ดอะไรว่าเฮ็ดไข่
บ่ทัน สีแบบปิดมือ จะเก่าเฮ็ดเพาะ
มีได้ กายยังมีให้เดินอันนี้แหละ เฮ็ดเพาะให้ พนออกหรอ ฝนตกหนักกว่านี้ก่อนพู้นแล้ว
ป่าเป็นเฮ็ดบอกไปนี่
น้ำเฮ็ดมีปลาของกระจาย ไปหาปลากัน
ปกติเฮ็ดของมาออกแต้มหวย ตกเลย เรียกกันว่า
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้าสิไปเบิ่งกันหน้าก่อนเพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นใดล่ะ
ตายแล้ว
ลาไปก่อนเด้อฝากช่องเบาภาพหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าสี
เบาภาพแล้วก็เบากระโตดเบาพลัง
ว่า